ถามเรื่องอะไรนะ อ๋อเรื่องปออรรณพที่เธอ unfollow นั่นแหละ
จ้ะ
พี่ตาหยิบสายอันหนึ่ง
อุ๊ยเธอไม่ดราม่าเนาะ
เอาเพราะว่ามัน
สดใสนะ อ่ะ
สดใสซาบซ่าจ้ะ
เอาเลยเนาะ อัศจรอหัน
เอาสจรอหันจ้าสจรอ
มันเต้นยังไงวะ อ่ะถามเลยละกัน มันมีเรื่องราวให้มาถามดาราสาว ปออรรณพทำไม unfollow มันมีเรื่องราวหลายคนแบบเฮ้ยมันจะ broken เลยเหรออะไรเงี้ยค่ะ
ก็งอนกัน
เอางอนจริง
งอนจริง
สาเหตุเพราะอะไรคะ
แต่ว่าหนูอ่ะเขาก็ unfollow หนูนะ
ก็เขาต่างคนต่าง
ใช่ต่างคนต่าง unfollow ใช่ก็คืองอนกัน
แต่แววตาเราดูเครียดอ่ะ ไม่มองกล้อง
มันมีผลต่อวงกว้าง
หรอ
ใช่เหมือนแบบจริงๆอ่ะมันเป็น เหมือนเราแบบ มีเรามีกลุ่มเพื่อนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบว่า มีเรื่องอะไรกันนิดหน่อยในกลุ่ม ใช่ทีนี้แบบก็เลยจริงๆอ่ะไม่ได้โกรธเขาเรื่องที่วันเกิดเขาไม่มาใช่แต่ว่าเหมือนเป็นวันที่ตัดสินใจ ว่าแบบ เอย แบบ เหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเราพยายามทำให้แบบกลุ่มมันกลับมาดีเหมือนเดิมแต่แบบมันก็ มันทุลักทุเลอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ถ้าอย่างนั้นฉันขอไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยunfollow ไป ใช่เป็นอย่างนั้น
มันจะมีเคลียร์ใจไหมคะไหนๆก็
น่าจะมีนะคะแต่ว่าคือเราอะรู้อยู่แล้วว่าปอเขาเป็นคนติสต์ ใช่ แต่แบบเราในฐานะเพื่อนเราก็รู้สึกว่า เหนื่อยจังเลยขอพักแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่
แจ็คกี้ sensitive เพราะว่าเล่าแล้ว
ดูเรื่องนี้มันแบบว่าเรารู้สึกมากอ่ะ
อ๋อก็อาจจะด้วยความที่เป็นคนแคร์เพื่อนแต่ทีเนี้ยแบบ เราก็มีเพื่อนหลายคนไงนึกออกไหมแล้วเราก็ไม่ชอบอารมณ์ของการที่แบบเพื่อนคนนี้เริ่มรู้สึกไม่โอเคอ่ะเราเองก็รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ มันดูวุ่นวายก็เลยแบบเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอถอยก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามีแรงเดี๋ยวจะกลับไปเคลียร์กลับไปทำให้ทุกอย่างมัน
ค่ะ
happy เหมือนเดิมคือนี่แค่รู้สึกว่าแบบเวลาเรามาเจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้
บรรยากาศดี
มันบรรยากาศดีใช่มันบรรยากาศดีไม่ได้อยากให้แบบ มาเจอกันแล้วก็ ทุกคนอย่างถอนใจที <laughs> ถอนใจทีมันก็จะแบบโอ๊ยทำไมมันถึงไม่สดชื่นสดใสเหมือนเมื่อก่อนที่เคยเป็นมาแบบนี้
แต่ดูเหมือนในคลิปเขาก็ดูหน้าหงอยๆเหมือนเขาก็อยากให้แบบว่ากลับไปฟอกับเขาอยู่
ใช่ แต่เขาไม่ได้ติดต่อมาไง ใช่คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าแบบอย่างแบบว่าเรา unfollow ไปก็คือโอเคเราแบบเราขอพักแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คือกี้ก็รู้แหละว่าปอไม่ได้มีเจตนาไม่ดีกับแจ็คกี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแจ็คกี้ก็ไม่ได้มีเจตนากับไม่ปอเอ้ยเจตนาไม่ดีกับปอแต่แค่แบบโอเคอยากจะพักแป๊บนึงแบบขอแบบหัวโล่งๆหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ก็ทำงานเยอะมากมันต้องโปรโมทหนังด้วยเราต้องมอบความสุขให้คนอื่นดังนั้นเราก็ไม่อยากให้แบบมันมีเรื่องอะไรมาแบบใช่มาบั่นทอนจิตใจเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะโอเคถ้างั้นขอถอยแล้วก็ เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าเกิดปอพร้อม ซึ่งเราก็รู้จักนิสัยเขาอยู่ว่าโอเคเขาเป็นคนติสต์แบบประมาณนี้ ถ้าเกิดเขาพร้อมที่จะมาคุยกับเรามาถามเราว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือข้อเสียของซึ่งจริงๆมันก็เป็นความผิดของแจ็คกี้ด้วยตรงที่ว่าก่อนหน้านี้เรามีเรื่องอะไร ของใครก็ตาม เราจะไม่เล่าให้อีกคนนึงฟัง เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะเสียใจเดี๋ยวมันก็คงจะปรับกันได้เองอะไรอย่างเงี้ย จนมันสะสมขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็รู้สึกว่า เอออันเนี้ยมันยิ่งแย่ลงละ มันไม่ได้ดีขึ้น ก็เลยเป็นความผิดของเราด้วยที่เราไม่ได้เคลียร์ตั้งแต่แรก มันก็เลยเหมือนกับว่าแบบมันสะสมกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
กลัวไหมคะว่าถ้าปล่อยนานไปแบบต่างคนต่างคนนี้ก็ไม่มาคนนี้ไม่มาแล้วมันจะกลายเป็นแบบ
อืม กี้เชื่อว่ากี้ก็เป็นคนขี้ลืม ถ้าแบบปล่อยให้มันนานไปกี้ก็อาจจะลืมๆไปแล้วก็ได้ ใช่
เราแคร์โทษนะคะมันในฐานะเพื่อนหรือแฟนหรือคนรู้ใจมันเลย
เพื่อนแบบเพื่อนจริงๆเลยค่ะ
มันเลยรู้สึกเยอะกว่า
ใช่
ถ้าเป็นแฟนเลิกไปแล้วแบบไม่คุยแล้ว
ถ้าเป็นแฟนเลิกกันไปตั้งนานแล้วค่ะ
ว้าย
ใช่
แล้วกาวใจที่จะช่วยใน situation นี้คิดว่าเป็นใครเพื่อนคนไหน
คือด้วยความที่เราอาจจะแบบเรารู้จักนิสัยปอดี เรารู้ว่าถ้าปอไม่พร้อมพูดไปก็ไม่มีผล
อืม
ใช่ เราอะต้องรอปอพร้อมก่อน ซึ่งอย่างที่บอกว่าเขามีความติสต์เขาอะไรของเขาอยู่ ทีนี้เดี๋ยวเรารอว่าเขาจะพร้อมจริงๆเมื่อไหร่ แล้วถึงตอนนั้นอะถ้าคุยกันแล้วคิดว่า คือแค่คุยกัน มันก็จบแล้วแหละ ใช่ มันก็อาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมหรือไม่เหมือนเดิมอันนี้ไม่รู้แต่ว่าแค่รู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นจริงๆแล้วว่า
แค่คุยกันแค่แบบ
ใช่คือ เนี่ยก็แอบรู้สึกนิดนึงตรงที่ว่าเออแบบ แทนที่เขาจะถามเราหรือว่าคุยกับเราตรงๆกลายเป็นว่าเราดันต้องมาเห็นจากสื่อก่อนที่เราจะแบบรู้ตัวอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอ้ my god นี่แค่เรื่องในกลุ่มเล็กๆเองใช่
แล้วเพื่อนรอบข้าง เราเป็นห่วงไหม
เขาก็เป็นห่วงความรู้สึกเราเพราะว่าเพื่อนในกลุ่มคนอื่นๆเขาไม่ได้เป็นนักแสดงเขา ไม่ได้มีแบบบทบาทในแบบสังคม เพราะเขาก็เป็นห่วงเราว่าคนที่จะต้องตอบก็คือเรานี่แหละ ใช
เคยเห็นทางเขาบอกว่าเขาเตรียมของขวัญมาให้ด้วย
่
ใช่ใช่
ใช
เรายังอยากแบบรับอยู่เนาะ
่ เขาเอามาให้ใต้คอนโด
เอา
ใช่
แต่ไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอ
message
ไม่มี ใช่
อันนี้เป็นการทะเลาะกัน
เข้าใจความติสต์ยัง
เออหรือ
นางเป็นคนติสต์นางเป็นคนติสต์
นางหมดพระจันทร์นางหมดพระจันทร์นางไม่คุยกับใครเลย
ใช่นางเป็นคนติสต์นิดนึง
เขากลัวเราหด
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ทะเลาะกันแบบว่างอนกันหนักๆครั้งแรกไหม
ที่มันแบบเออ seriously อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิด คือแจ็คกี้กับปอเรา จะมีความงอนงอนกันอยู่แล้วหมายถึงว่าแต่เราอะจะเป็น feel ว่า เธอทำผิดฉันทำผิดสลับกันอะงอนกันสักพักดีกันอะไรอย่างเงี้ยคือของเรามันเคลียร์ง่าย
ค่ะ
แต่พอมันมีผลต่อหรือมันมีความคนพอมันมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องอะมันแล้วเราเป็นคน แคร์ทุกคนถ้าเรา ก็แค่รู้สึกว่าถ้าเราไปแคร์คนนี้มาก แล้วเพื่อนคนนี้เราจะรู้สึกยังไง อะไรอย่างเงี้ยมันก็ตรงนี้แหละที่บอกว่ามันน่าปวดหัวเพราะเราต้องแคร์ความรู้สึกทุกคนในกลุ่ม
แต่จริงๆปัญหามันสามารถเคลียร์เราสองคนหรือต้องเคลียร์วงกว้าง
ใช่
ถ้าเคลียร์สองคนจบไหมเอางี้ถ้าเคลียร์สองคนจบหรือต้อง
อาจ ไม่จบ
อ่า
ใช่
แสดงว่ามันมี
เพราะว่าต้นเหตุทั้งหมดมันไม่ได้เกิดจากแจ็คกี้
อ๋อมันคือในแก๊งใน
คือหมายถึง
ใช่
เพื่อนเนาะเออ
ใช่
มันเป็นกลุ่ม
มันฉันไม่ใช่ตัวหลักในเรื่องนี้จ้า
แต่ตอนวันที่เขา
ใช่
unfollow เรารู้สึกไหมว่าแบบเอ๊ะ
เอากี้ไม่รู้คือกี้อ่ะเป็นคนเริ่ม unfollow เขาก่อน
อ่ะใช่
ใช่เพราะว่ากี้แค่รู้สึกว่าอ้า พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเค unfollow ไปแล้วก็มีเหตุผลในการ unfollow แต่ก็ <laughs> ไม่อยากพูดเดี๋ยวจะเป็นการตำหนิเพื่อนก็เลยอ่ะโอเคขอ
อ่าอ่าอ่า
unfollow ละกันแล้วทีเนี้ยคือเพื่อนรอบตัวกี้ก็เป็นคนมาบอกเองว่า เขาก็แบบเขาก็ unfollow นะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอ๋อโอเคเข้าใจนางก็คงจะแบบคงจะงอนแหละแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรปล่อยให้นางได้มีเวลาของนางนางก็คงจะติดต่อมาเองซึ่งจริงๆแล้วอ่ะในวันที่นางให้สัมภาษณ์สื่อตอนที่กี้ได้เห็นนะคะหลังจากนั้นเขาก็มี DM หาบอกว่า เขาขอโทษ อะไรอย่างนี้ แต่เขาก็กี้ก็หยิ่งผยองเองละค่ะก็ยัง <laughs> ใช่
เราเป็นนางเอกอยู่เหรอ
ใช่ตอนนั้นเป็นปลายฝันมาร์กาเร็ตเฮงอยู่ <laughs> ก็เห็นแล้วว่าเขาขอโทษมาก็คิดว่า อะแต่ก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้กลับมา follow เราคือเขาไม่ได้ follow เราเขาแค่เขียนมาขอโทษเฉยๆซึ่งเราอ่ะ ไม่ได้โกรธ ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะควรตอบยังไงดีเราก็คิดว่ารอให้เขาโทรมาดีกว่าเราจะได้แบบสื่อสารโดยตรงว่าโอเคตอนนี้มันเกิดเรื่องประมาณนี้เกิดขึ้นนะเธอพร้อมจะเคลียร์ไหมอะไรอย่างเงี้ยโอเคแจ็คกี้ยินดีกับการที่จะเป็นคน คุยกับเขาก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆทำให้มันกลับมาเป็นเพื่อนที่น่ารักกันเหมือนเดิม
เราลองชวนเขามาดูหนังเรื่องนี้กันไหมคะ
ชวนแล้วค่ะชวนแล้ว
ฝากบอกผ่านได้เลยค่ะจะเป็นสื่อกลางให้ อย่างน้อยแจ็คกี้จะได้ไม่เครียด
หรอ
อ่ะบอกหน่อยอยากบอกอะไรคุณปอไหมล่ะเอออ่ะ
ลองดูลองดูไม่เป็นไร
ก็โทรมาเบอร์ก็มีไลน์ก็มีจ้าเนาะใช
หรือชว่นมาดูหนังไหมอ่ะเอออ่ะ
<laughs> ก็ถ้าว่างก็มาได้
ขอให้คืนดีกันเนาะ
ขอให้คืนดีกันเร็วๆค่ะ
อะไรอ่ะ
อ่ะ
อ่ะให้ถามถึงหนังนิดนึง
เจ๊เก้อ่ะทาดูหนังนิดนึง
ได้ค่ะ
อ่า
เป็นไง
ท่าเต้นซ้อมสอนหน่อยเออตอนนี้
สอนเหรอหมายถึงให้สอนเหรอ
หมายความท่ายังไงเออ
ซ้อม
สอน
โชว์หน่อย
ถ้าเผื่อใครแบบอยาก
หรือซ้อม
อยากเต้น
challenge
ได้อยากเป็นนักเล่นแฮนด์เนี่ย
ตาม
ได้เลยก็คือ
อ่ะ อ่ะ
เป็นอย่างนี้เป็น
อ่ะคิดก่อน
ก็ขอแทนเอาไปแทนชุดอัศวาส
แต่ว่า
ก็คือ
อ่ะพี่หมูจะต้องภูมิใจในตัวเราแล้วอ่ะ
ก็คือ
ไปฝัน
เอามืออย่างนี้หนึ่งทีแล้วก็อ่ะข้างหน้าหนึ่งทีอัศจอรอแล้วก็อย่างนี้หันตึ้งอย่างนี้ แล้วก็เป็น feel แบบสลับกันกับเพื่อนใครมีคู่นะคะก็สามารถเต้นกับคู่ได้ก็หันทางซ้ายที่หันมาจ้าเอ๋หันทางขวาที่หันมาจ้าเอ๋อย่างนี้แล้วก็หัวใจอัศจอรอแล้วก็หันแล้วก็หมุนหนึ่งที
หันมาเจอปอปุ๊บเลยอ่ะ
ไม่แต่อีกอย่างหนึ่ง
เออเพราะเขาก็เต้น
เออ
ได
เก่งนะ
้
ไม่แล้วมันคือดีมันอาจจะจอรอหันมาเลยนะ
ก็รอติดตามกันนะคะว่าจากการแถลงข่าววันนี้ไปจนถึงวันที่10 ธันวาจะ follow กันหรือยัง
พูดถึง character มันอาจจะ
เอาเข้ายากไหมยากไหมยากยากไหมยากไหมกับตัวนี้
เข้าหนังเข้าหนัง มันอาจจะพลาดพิงคนนู้นคนนี้เยอะแยะไปหมดเราเตรียมตั้งรับยังไงบ้าง
หนูก็ยังคือหนูมั่นใจในตัว GTH อยู่แล้วว่าผลงานที่ออกมายังไงก็คือปังแน่นอนใช่ระหว่างทางเนี่ยมันเป็นความกดดันของหนูเองที่หนูต้องทำให้ถึงกับที่เขาอะไว้ใจให้หนูเล่นใช่เพราะว่าหนูเข้ามาในบทนี้ในการ cast หนู cast มาแล้วก็โอเคได้รับบท นี้มาก็รู้สึกว่ามันเป็นความกดดันที่เราต้องทำให้ถึงที่เขาไว้ใจที่เขาเลือกเรามา ใช่ค่ะก็จะมี การไปทำเวิร์กช็อปไปเรียนกับครูบิวซึ่งกี้รู้สึกว่าโชคดีมากเลยที่ได้เรียนกับครูบิวที่ได้แบบเข้าเวิร์กช็อปมีพี่เติ้ลมาคอยตบให้มันเข้าร่องเข้ารอยเพราะว่า ต้องบอกว่าหนึ่งเราเกิดไม่ทันแบบ
หนัก
ไม่ทันขนาดนั้นคือไม่ใช่ว่าโหเด็กมากแต่ว่าแบบมันเฉียวเฉียวมันเป็น feel เฉียวๆแล้วก็เราไม่มีทางรู้หรอกว่าดีว่าในยุคนั้นมันจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ทำการบ้านหรือว่าไม่ได้รับการบีฟจากพี่เติ้ลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องนี้ก็คือสิ่งที่ยากอย่างคือมันไม่ใช่เป็นการค่อยๆเก่งแต่มันเป็นการเก่งอยู่แล้ว ใช่ดังนั้นเราก็จะต้องร้องให้ดีเต้นให้ได้ไม่ใช่งงๆแงกๆอะไรอย่างเงี้ยใช่อย่างเดียวที่เราทำได้ดีคือเราแก่ได้ดีมาก
ไม่มี
คือทั้งเรื่อง
สวยดีมีอายุคือดิฉันเองค่ะปลายฝันมาเกรตเพลง
อ๋อ
ใช่
ยังไม่มีแบบพี่คนไหน DM มาเอ๊ะเธอเป็นฉันหรือเปล่าใช่ไหม
character นี้แซวกันแซวกันไปแซวกันมา
จริงๆอ่ะหนังเรื่องนี้อีกหนึ่งอย่างที่จะสนุกมากแต่คิดว่า คือต้องบอกงี้ว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นใครคนใดคนหนึ่งใช่แต่ว่าเราแค่เอาเรื่องรวมๆเอาอะไรอย่างเงี้ย ที่เอามาปนกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนที่ไปดูหนังเรื่องนี้เขาก็จะแอบมีความว่าอุ๊ย มันสนุกตรงที่ได้เดาอะว่าอุ๊ยคนนี้ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกว่า
ใช่ใช่อ่ะ
ก็มีเรื่องของบ้านดิฉันด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช่นิสัยบ้านดิฉันซึ่งเห็นชัดมากเมื่อกี้ เปลี่ยน3ชุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องอะไรแบบเนี้ย บอกว่าเดี๋ยวจะใส่สีขาวแต่
เอออาซาว่า
อะไรอย่างนี้อาซาว่าอะไรอย่างนี้ มันก็จะแบบเป็น feel ประมาณนี้
เป็นสีสันที่คนแบบว่าเอออามีความ
จริงๆเป็นเรื่องที่แบบเหมือนหยิบจากเรื่องราวที่มีคนเห็นมาบ้างแล้วแหละ
ใช่ ใช่ เพราะว่าตัวต้องเข้าใจก่อนว่า ดีว่าสมัยก่อนไม่ได้รับการ treat เหมือนคนสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนทุกวันนี้ดาราก็เห็นกันง่าย
อ่า
influ มีอะไรเงี้ยแต่เมื่อก่อนมันคือแบบมันคือ rare item อะ
อ่า
โอ้ฉันต้องเดินทางไปกาดสวนแก้ว เพื่อไปเจอกอบไหม
เออ
นึกออกปะ
อ้าว spoil แล้วเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้ในชีวิตจริง
เออนี่ชีวิต
ในชีวิตจริงฉันต้องเดินเท้าจากสารภี
อ๋อ
เพื่อเข้าเมือง ต่อรถแดง เพื่อไปเจอกอบไหม
เออ ครบไหม
เราได้เจอแล้วมันรู้สึก
แบบ
แล้วพอกอบไหมอะโทรศัพท์ก็ไม่มี
แม่พ่อแม่ว่าไง
เพราะมันไม่ใช่ยุคที่มีโทรศัพท์
เออ
เออ
ฉันก็ต้องไปนั่งซื้อ ภาพ
กราฟเออ
ที่ใครที่มีกล้องก็จะเอาไปถ่าย แล้วเอาภาพมาขายเรา5 บาท 10 บาทเมื่อก่อนน่ะได้เงินไปโรงเรียนวันละ5
หน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียน
บาท
เอ อแล้วซื้ออะไร
ต้องเอาซื้อภาพเกาะไป ซึ่งไม่ชัดด้วยนึกออกปะ
เออเดี๋ยวพี่โทรหาก็ไปให้กันถ้าหนูจะไปกันแบบนี้
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อันท้ายแล้วแหละเราจะได้เห็น รูปร่างที่มันอ้วนท้วนของเราเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช
เล่าห่น่อยฉากนั้นยังไงที่มาที่ไป
เรื่องนี้เพิ่มน้ำหนัก 10 กิโลนะคะ เพื่อที่จะรับบทนี้
อันนี้ลดแล้ว
อันนี้ลดแล้วแต่อาจจะยังไม่ถึง
ตอนเพิ่มเราคิดไหม
ตอนเพิ่มก็เพิ่มสุด ตอนลดก็ลดไม่ถึงเท่าไหร่ แต่ว่าเอาก็ต่างกันเยอะอยู่คือถือว่าเพิ่ม
โอเค
10 ลงก็ประมาณ 9
เออ
ใช่ แต่ก็แอบแอบมีอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
เพื่อ
มีฉากที่จะได้เห็นแบบชัด
ว่ามันพังยังไง
ๆว่ามันพังยังไง เพราะว่าอย่างที่บอกอย่างที่spoil ไปว่าดีว่าคนนี้เขาได้ออกจากวงการ แล้วก็จะต้องกลับเข้ามาช่วงที่เขาออกเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องกินสลัดนึกออกไหมคะมันก็จะใช้ชีวิตปกติอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมันก็จะมีความเพลความอะไร ซึ่งก็กว่าจะขึ้นได้ ก็ยากอยู่เหมือนกัน
ผู้จัดการเราเครียดไหมตอนนั้นอะ ผู้จัดการเราเครียดไหมว่าเธอ10
ก็เครียด
โลเลยนะ
ใช่ก็เครียดแต่แค่คุยกันแล้วว่า เชื่อว่ามันจะคุ้ม
อ่า
ใช่
อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนถามคุณร้องเพลงจริงใช่ไหม
ดิฉันร้องเพลงจริง
ร้องเพลงเออ
ทุกเพลงเลย
ใช่ ดิฉันร้องเพลงจริง
เออ
อ๋ออัศจรอหัน
ร้องเพลงจริง
ดิฉันเป็นคนร้องนะคะ ดิฉันแค่แอบเสียงเฉยๆ
เออ
มาไง ไม่รู้ตัวอย่างนี้
ไม่อยากลองให้ดีแบบว่าให้โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอาเออ เอาร้องที่เป็นแบบนี้
เออไป
ร้องแบบจริง
ใช่แบบว่า
เนี่ยเดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าเธอร้องจริงนะเนี่ย
แบบดีว่าเออแบบดีว่าแบบ
ถามด้วยว่าจำเนื้อเพลงได้ไหม
เอา
เอาได้ได้ได้ลองได้ลองได้เอามา
เดี๋ยวเธอต้องร้องประจำ
อ่ะ
แบบมาไง ไม่รู้ตัว ตามัวใจก็สั่น เจอเธอแค่ไม่นานแต่มันหวั่นไหว นะคะปอนก ให้มันได้มีโยงไม่ต้องเครียดมาก
อ่ะ10 ธันวาเดี๋ยวไรอดูนะว่าปอมาหรือเปล่า
ใช่
ไม่รอกันเมื่อไหร่เนาะ
ถ้าปอไม่มา แปลว่า
ปอไม่มี
ปอไม่มี แต่ถ้าปอมี แปลว่าปอมา โอเค
โอ๊ย เจอกันสิคะ
ขอบคุณค่ะ
ไปฟ้าดีลูก
ไม่ถ้า
ไปฟ้าเนอะไปฟ้า